สวัสดีครับ เจอกันที่ทุ่งนานะครับ วันนี้ก็มาเกลี่ยดินนะครับ ตามขอบตามมุมตามอะไรอย่างเงี้ยของม่องนานะครับ ให้มันเสมอเรียบนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เหน็ดเหนื่อยทั้งวันเลยนะครับ ครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็คือคลาดนะครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับคลาด ครับ ก็ใช้คลาดในการเกลี่ยนะครับ เกลี่ยตามขอบตามมุมตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้ รถไถ ปั่นนะครับ มันก็จะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ ต้องมาเก็บมุมเก็บอะไรนะครับ ต้องใช้คนแล้วนะครับ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสภาพอากาศครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าแห้งแล้งมากๆเลยนะครับ เนี่ย มันมีแต่ ความร้อนเนาะความร้อนแล้วก็ ท้องฟ้าสลัวๆ นะครับ สลับกันไปนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวสลัวนะครับ แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าฝนจะตกเลยนะครับ มันยังไงของมันนะครับ ปีนี้นะครับ ครับนี่ครับการการทำเกษตรมัน มันเอาแน่เอานอนไม่ได้อย่างนี้แหละครับ ไม่ว่าจะการปลูกอะไรนะก็แล้วแต่นะครับ มันก็คือการวัดดวงนั่นแหละครับ การวัดดวง ถ้าเกิดว่าฝนดีน้ำดีนะครับ ผลผลิตทางการเกษตรก็จะดีนะครับ ก็ได้กินน้ำฝนเต็มที่นะครับ ข้าวก็จะได้ปลูก เร็วหน่อยนะครับ ข้าวก็จะได้ ตั้งตัวได้นานนะครับ ตั้งตัวได้นานก็แข็งแรงนะครับ เล็ดก็เต่งตึงดีอย่างเงี้ยนะ แต่ปีนี้ดูลักษณะแล้วนี่มันจะยังไงนะครับ ฝนมันทิ้งช่วงหรือยังไงนะครับ มันแห้งแล้งมากเลยนะครับ ดูการพยากรณ์อากาศนะ เขาก็ว่าจะตกจะตกนะ แต่ผมก็รอมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ไม่เห็นจะตกนะครับ ท้องฟ้าก็ นี่ครับ แจ้งจางปัง แจ้งจางปัง ตอนนี้ก็ เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับ เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วนะครับ หกโมงเย็นครับ หกโมงเย็นกว่าๆ เกือบจะครึ่งแล้วแหละนะครับ ก็ดวงอาทิตย์ก็ยังไม่ได้รับขอบฟ้านะครับ ก็ยัง ส่องแสงอ่อนๆอยู่นะครับ ครับ ก็มีลมเย็นพัดมาเบาๆนะครับ ก็โอเคนะครับ บรรยากาศดี แต่ว่าฝนไม่ตกนี่แหละนะครับ ปัญหาใหญ่นะครับ ปัญหาใหญ่คือฝนไม่ตกนี่แหละ ครับ ปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ข้าวนะครับ ถ้าเกิดว่ามัน ไม่ตก ไม่ ไม่ตกเยอะนะครับการปลูกข้าวมันก็ ก็มีการฟาวได้เหมือนกันนะครับคือว่าข้าวจะไม่ได้ จะไม่สวยนะครับจะไม่ได้ผลผลิตเต็มที่นะครับอย่างที่เราหวังเอาไว้นะครับ น้ำอาจจะขาดช่วงซะก่อนหรือว่ายังไงนี่แหละครับ มันเป็นปัญหาของการทำเกษตรนะครับ คนทำเกษตรมันก็ต้องทำใจในจุดนี้นะครับ เรื่องฝนเรื่องฟ้าเรื่องน้ำครับ ก็ยังดีหน่อยข้าวนะครับเราปลูกไว้กินเองนะครับเราไม่ได้ ขายนะมันก็เลย ถึงจะยังไงเราก็ ก็ขอให้มันมีกินสักนิดหน่อยก็ยังดีนะครับเนาะ ไม่ได้ขายเหมือนข้าวโพดเหมือนมันสำปะหลังอะไรเงี้ยมันต้องเอาไปขายนะครับ ถ้าเกิดว่าผลผลิตไม่ได้เราไม่ดีเราก็จะไม่ได้เงินนะนะครับ ก็ประสบปัญหาขาดทุน เหมือนปีก่อนนะมันสำปะหลังอะแย่เลยนะครับ ราคาตกมากเลยนะครับ ราคาไม่ดีนะ แต่ละเจ้าก็ แย่กันไปตามๆกัน ปีนี้ก็หนีไปปลูกข้าวโพดอีกแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าข้าวโพดมันราคามันจะจะนิ่งๆหน่อยนะมันไม่ได้เหวี่ยงเหมือน เหมือนมันสำปะหลังอ่ะ มันสำปะหลังนี่ถ้าเกิดว่า ราคาตกสัก เหลือสักบาทกว่าเนี่ยมันก็แย่แล้วอ่ะ มันค่ารถไถค่าขุดค่าอะไรมันก็ แทบจะไม่เหลือแล้วแหละนะครับถ้าปลูกมันสำปะหลังนะ ว่าขั้นตอนมันเยอะนะครับ แต่ปลูกข้าวโพดนี่มันก็ มันก็จะดีตรงที่ราคามันก็ประมาณนี้แหละ หกเจ็ดบาทอะไรเงี้ย หกเจ็ดบาทแปดบาท อย่างต่ำๆมันก็จะหกบาท นี่คือต่อกิโลนะครับต่อกิโลกรัมนะนะครับ สีเรียบร้อยแล้วไปชั่งนะครับ ต่อกิโลก็ประมาณ หกบาทเจ็ดบาทเนี่ยมันก็ ก็พออยู่ได้นะครับพออยู่ได้นะฮะแต่ก็ไม่ได้หวัง จะร่ำจะรวยหรอกครับการทำเกษตรนะมันก็แค่ พออยู่ได้นะครับ อยู่ได้ เนี่ยนะนะครับ นะ เป็นอย่างนี้ครับพี่น้องการทำเกษตรนะครับ ปีนี้ก็วัดดวงกันไปนะครับ มาดูได้เป็นยังไง <laughs> ดวงดีก็จะได้ผลผลิตดีนะครับ อาจจะได้ข้าวเยอะนะอาจข้าวเยอะ อ่าช่วงช่วงฝนเนี่ยมัน มันยังไงก็แล้วแต่นะมันประมาณเดือน อ่าพฤศจิกาธันวาตุลาเนี่ยประมาณเนี้ย มันก็ข้าวมันก็จะสุกเต็มที่แล้วมันก็พร้อมการเกี่ยวแล้วเพราะว่ามันจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ ช่วงนั้นนะ เกิดว่าข้าวมัน ยังไม่เต็มที่มันจะเป็นปัญหาในช่วงนั้นนะในช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกาอะไรพวกเนี้ยนะครับ นะเพราะข้าวมันจะเริ่มออกรวงแล้วอะช่วงนั้นนะ นะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำดีฝนดีอะ มันออกรวงช่วงนั้นมันก็ รวงข้าวมันก็จะจะสวยรวงใหญ่นะครับเพราะว่ามันได้กินน้ำฝนมา ตลอดสี่เดือนห้าเดือนที่ผ่านมานะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าฝนฟ้าไม่ดี ก็ข้าวก็รวงน้อยผลผลิตน้อยนะครับ มันก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าการทำเกษตรก็คือการวัดดวงนะครับการวัดดวงนะครับ ก็ดูครับเพื่อนๆ ก็ใครที่อยากทำเกษตรนะครับ <laughs> นะฮะ ก็เกษตรมือใหม่หลายๆคนนะครับที่ ยังไม่ยังไม่เคยปลูกข้าวหรือว่า ศึกษาการปลูกข้าวนะช่องผมนี่ก็ ให้ความรู้ตลอดนะครับให้ความรู้ตลอดผมก็จะพยายามให้ความรู้นะครับ ความรู้ก็คือประสบการณ์จริงที่ผมทำนี่แหละ มันก็คือการเรียนรู้ไปด้วยกันนี่แหละครับ ผมก็ทำมาหลาย หลายปีแล้วแหละนะครับก็ พอที่จะมีความรู้บ้างนะครับข้อดีข้อเสีย ในการปลูกข้าวต่างๆนะครับ อ่า ก็ ปลูกข้าวก็พอพอได้กินนะพอได้กินทั้งปีนะครับ ก็ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับแย่กับฟาวเงี้ยนะครับ ยังพอได้กินอยู่นะครับ นะ ก็ปลูกข้าวไปพร้อมๆกันนะครับก็ ท่านไหนที่กำลัง กำลังศึกษาเกี่ยวกับการปลูกข้าวนะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามช่องครัวบ่าวหนุ่มไว้นะครับ ทีนี้ก็จะลงคลิปข้าวให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ประสบปัญหาเรื่องฝนฟ้าอากาศนี่แหละนี่แหละคือสำคัญนะ ที่จะทำให้เราได้ข้าวน้อยอะไรอย่างนี้แหละนะครับ เพื่อนก็ ครับก็ปรับเปลี่ยนดูเอานะครับประมาณนี้นะครับ ครับ ก็มีอะไรก็จะแชร์แบ่งปันกันไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสวัสดีครับ